อยู่ถ้าตึกขึ้น
พวกนี้แพ้หมดเลยนะ
ทำไมฮะ
ถ้าเผื่อมีคนไทยหนุ่มๆหล่อๆสักคน ไปเป็นลูกเขยบิลเกตเนี่ยนะโอ้โหเลิกกันทีแล้วพวกนี้ผมต้องรวยที่สุด
อ๋อ รวยที่สุดในโลกด้วยนะ ไม่ใช่แค่ในประเทศหรือว่าในสนช.อ่ะก็ว่ากันไปนะคะคือที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าข้าราชการเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีเงินเหมือนกันแต่เราไม่ขอลงรายละเอียดว่าเงินเอามาจากไหนแบบไหนอย่างไรเหตุผลเนี่ยอธิบายตามหลักฐานก็ว่ากันไปในขณะเดียวกันนักการเมืองก็ถูกจับจ้องว่านักการเมืองจะเข้ามาโกงนักการเมืองจะทุจริตตรวจสอบนักการเมืองบางส่วนออกมาพูดถึงขั้นว่าไอ้หน่วยงานที่ตรวจสอบนักการเมืองนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ <laughs> มันควรจะมีการชี้แจงไหมแบบไหนอย่างไรนะก็ฝากประเด็นให้คิดกันทีนี้ว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ มันจะรอดไหมหลายคนออกแคมเปญในส่วนของรัฐบาลก็ออกแคมเปญในการกระตุ้นเศรษฐกิจเอางบประมาณค้างทอดจากรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะคุณยิ่งลักษณ์คุณอภิสิทธิ์มากระตุ้นเศรษฐกิจเร่งการซ่อมสร้างจ้างขุด
อืม
ลอกคูคลอง
อืม
แล้วก็ ไอ้เรื่องนี้ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะคะที่ให้จ้างเลิกอาชีพทำนาทำสวนอะไรในลักษณะแบบนี้แล้วก็เกี่ยวประเด็นเรื่องยกเลิกกฎอัยการศึกด้วยเพราะอย่างน้อยๆเงินจากการท่องเที่ยวน่าจะเข้ามา
อ่า อืม อืมอืม อืมอืม อืม
คิดเห็นยังไงคะ
คือเรามามองนะ ตอนนี้มันมีนโยบายอันหนึ่งที่ คือเถียงกันว่าถ้าคุณ นโยบายประชานิยมเป็นสิ่งไม่ถูกต้องใช่ไหมเขารังเกียจประชานิยม
ค่ะ
ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณเอาเงินไปแจกชาวบ้านเฉยๆนี่เขาเรียกอะไร
โปรยเงิน ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหรอคะ
ฮะ ใช่ไหม เนี่ยผมไปอ่านคอลัมน์แม่ลูกจันทร์นี่นะ เรื่องยิงกระจายเขาบอกเพียงแค่ทำงานไม่ครบเดือนนะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้รูดเปรตไปแล้วได้400,000 ล้าน นะ แผนการอัดฉีดเงินด่วนกระตุ้นเศรษฐกิจที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจชงเรื่องครม.สรุปสั้นๆชัดๆคือรัฐบาลจะปั๊มเงินด่วน 360,000 ล้านผ่านท่อจ่ายแรงดันสูง3กระบอกพร้อมกัน
ค่ะ
กระบอกแรกอัดกระสุนเงินสดๆใส่เข้าไป 23,000 ล้านเพื่อเกิดการจ้างแรงงานครั้งใหญ่ในเวลา3 เดือนเช่นจ้างแรงงานชาวบ้านขุดลอกคูคลองหนองบึงจ้างซ่อมอาคารโรงเรียนพัฒนาโรงพยาบาลปรับปรุงบ้านพักข้าราชการซ่อมบำรุงถนนหนทางเป้าหมายให้หน่วยราชการทุกแห่งช่วยเร่งถลุงเงินก้อนนี้ให้หมดเกลี้ยงก่อนสิ้นปี นะ เพื่อให้เม็ดเงินกระจายไปดันเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว
ค่ะ
ประเมินว่า เงินกระสุนด่วน 23,000 ล้านนี้ที่รัฐบาลระดมยิงออกไป ไม่แรงพอที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่จะฟุบยาวให้กระเด้งกลับมาทันอกทันใจนะ หม่อมอุ๋ยจึงสั่งระดมเงินครับงบค้างสต็อกอีก 140,000 ล้านบาทใส่ท่อ จ่ายแรงดันสูงกระบอกที่สอง เพื่อยิงกระสุนเงินสดออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มอีกขบวนนะขณะเดียวกันหม่อมอุ๋ยยังสั่งด่วนธกส.ระดมเงินกระสุนเงินสดอีก 40,000 ล้าน อัดเข้าไปท่อจ่ายแรงดันสูงกระบอกที่3เพื่อเอาเงินก้อนนี้ไปแจกฟรีเป็นรางวัลปลอบใจพี่น้องชาวนา 3.4 ล้านครัวเรือนที่เดือดร้อนเพราะทำนาขาดทุน ถือเป็นบริการแจกฟรีเฉพาะปีนี้ปีเดียว พี่น้องชาวนาที่มีทำที่นาไม่เกิน15 ไร่รัฐบาลจะคืนความสุขให้ไร่ละ 1,000 บาททันที
ค่ะ
ส่วนพี่น้องชาวนาที่ไม่นาเกิน15 ไร่ขึ้นไปรัฐบาลจะอัดฉีดสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทต่อราย
ค่ะ
แจกกันสดๆแจกกันฟรีๆผ่านบัญชีธกส.ให้เสร็จภายใน20 วัน
ค่ะ
นะ
ตอนนี้ลงทะเบียนเกือบ3 ล้านครัวเรือนละ
สรุปว่าในเวลา3 เดือนจากนี้ไปรัฐบาลจะกระหน่ำยิงเงินสดๆกระจายไปไม่ต่ำกว่า100,000 ล้านบาทนะ เงินด่วน100,000 ล้านบาทจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีก็เด้งมาได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นความเห็นแม่ลูกจันทร์นะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีความเห็นทีดีอาร์ไอ อันนี้ก็เป็นพรรคพวกเดียวกันเขาฝ่ายเดียวกัน คุณวิโรจน์ ณ ระนองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสาธารณสุขและการเกษตรสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยกล่าวว่า มาตรการช่วยเหลือการผลิตให้กับชาวนาของรัฐบาลนี้คล้ายกับโครงการประกันรายได้ของพรรคประชาธิปัตย์แต่ขนาดโครงการและเงินที่ชาวนาจะได้รับมีมูลค่าน้อยกว่ามากนอกจากนี้ยังคล้ายกับการช่วยเหลือปัจจัยการผลิตชาวสวนยางของรัฐบาลเพื่อไทย
ค่ะ
ต้องระวังปัญหาผู้เช่านาและเจ้าของที่ดินเนื่องจากสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม้จะมีกฎกติกาที่รัดกุมพอสมควรแต่มีปัญหาเรื่องชาวนาปลอม นะ
ชาวนางอกอยู่ดีเพิ่มขึ้น
ส่วนจะเป็นโครงการประชานิยมหรือไม่นั้นขึ้นอยู่การตีความ
ค่ะ
ซึ่งความหมายแท้จริงของคำนี้คือนโยบายที่ใช้ประชาชนทุกระดับเป็นศูนย์กลาง คุณวิโรจน์บอกว่าการจ่ายเงินให้ชาวนาเป็นสิ่งหนึ่งที่จูงใจให้ชาวนาปลูกต่อหรือปลูกเพิ่ม
อืม
ขณะที่รัฐบาลต้องการให้ชาวนาลดการปลูกข้าว
สวนทาง
รัฐบาลอาจนึกถึงชาวนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหลักเพราะเน้นเรื่องการปลูกข้าวนาปีแต่ปัญหาเรื่องชาวนาที่เช่านากับเจ้าของที่ดินจะกลับมา มองว่าสถานการณ์ราคาข้าวขณะนี้ตกต่ำ ชาวนาน่าเห็นใจเป็นพิเศษเพราะราคาข้าวตกหนักจากผลค้างเคียงที่มี สต็อกข้าว 17-18 ล้านตัน จากโครงการจำนำข้าวรัฐบาลก่อนนะครับ อันนี้แหละคือปัญหาว่า มันถ้าแจกพืชนะ แล้วคุณจะ หนึ่งถึงมือชาวนาจริงหรือไม่
อืม
สองชาวนาจะมีงอกหรือไม่
ค่ะ ต้องจับตากันนะคะทีนี้ในแนวนโยบายที่อยู่ใน 1-3 กระบอกสูบของรัฐบาลโดยเฉพาะฝ่ายเศรษฐกิจมีข้อเสนอหนึ่งที่คุณสุภเกียรติเคยเสนอด้วยนะคะนั่นก็คือกระตุ้นการจ้างงานในพื้นที่ นั่นก็คือการส่อมสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วให้คนในพื้นที่เนี่ยได้รับการจ้างงานมีเงินกระตุ้นหมุนเวียนแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะอย่าลืมนะว่าไอ้อาชีพเหล่านี้เนี่ยคนไทยส่วนมากไม่ทำกันแล้วด้วย
คืออย่างนี้นะฮะ ว่าโดยบททั่วไปว่าโดยการ อัดเงินลงไปในท้องตลาดเพื่อเพิ่มกำลังซื้อซะก่อน
ค่ะ
ผมว่าไอ้วิธีเป็นอย่างนี้ เป็นวิธีการทางเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่ ที่เขาปฏิบัติกันมาหลายประเทศแหละนะไม่ใช่แต่ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะ การเพิ่มกำลังซื้อของคนรากหญ้า ให้มากๆขึ้น เวลานี้เรามีถึง3ประการด้วยกันนะฮะผมเชื่อว่าถ้าเราทำถูกมีการจัดการดีรอบคอบก็จะดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าโดยอันแรกซะก่อนนะว่าจะต้องทุ่ม 23,000 ล้านบาทเป็นการว่าจ้างคนทำงานในระดับรากหญ้า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เมื่อสมัยหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชเกิดจุดอ่อนตอนที่มีกรรมกรผีฮะ เดี๋ยวสมมติว่าในคิว มีคนว่าจ้างชาวบ้าน100 คนเนี่ยปรากฏว่า อาจจะมีแค่50 คนเป็นตัวจริง อีก50 คนนั้นเป็นบัญชีผีเพราะฉะนั้นื
อ ม
เราก็ต้องขจัดให้ได้
ค่ะ
ลักษณะพันอย่างนี้นะครับผมว่าที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะ เราจัดทำบัญชีให้รอบคอบไม่ต้องไปว่าจ้างทำอะไร ก็เห็นบ่นกันนักหนาว่าตามแม่น้ำลำคลองของเราเนี่ย มันสวะเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าสวะที่มาจากอินโดนีเซีย ตั้งแต่
ตบชวา
เป็นร้อยๆกว่าปีมาแล้วเนี่ยมันลำบากเหลือเกินเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราลอกออกมาได้เนี่ยผลดีก็จะเกิดขึ้นว่ามีทางน้ำมันไหลโฟลไปได้ทั้งการคมนาคมและอาศัยน้ำเข้านาและเข้าไร่ไปได้
อืม อืม
ไอ้ลักษณะอย่างนี้นี่นะฮะก็เพียงแต่บอกว่า คนที่มารับจ้างเนี่ย คุณเอาจอบเอาเสียมมาก็แล้วกัน
อืม
ฝ่ายรัฐบาลก็เพียงแต่ เอาขยะหรือสวะทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาไปตากแดดให้มันแห้ง
อ่า
แล้วไปเผาทำไฟฟ้าต่อก็ยังได้
อ๋อไม่ต้องถึงขั้นกู้มานะคะ
คิ ดเงินการไฟฟ้าซะอีก
อ๋อ
นะครับทีนี้ อีกอันหนึ่งซึ่งผมหวั่นใจเหลือเกินนะการทุ่มในระยะที่สอง เงินงบประมาณค้างท่อ
ค่ะ
140,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ ถ้าเผื่อว่า จะปฏิบัติท่านได้รวดเร็วตามเวลาเพื่อจะให้กระตุ้นกำลังซื้อจริงๆในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าอันแรกอันแรกเนี่ยไม่มีบริษัทห้างร้านใดที่เราจะว่าจ้างบุคคลเลยแต่อันที่สองนี่เสียวไส้อะ
ค่ะ
เพราะว่า มันสอกเกิดช่องทางที่จะมุบมิบได้
อ่า
ไม่ต้องทุจริตไม่ต้องโดดขึ้นฮุบดำน้ำดมน้ำนะ ข้าราชการเขาเรียกว่ามาตามน้ำอ่ะ
อื
เพราะลักษณะ140,000
ม
ล้านค้างท่อเนี่ยถ้าจะทำให้เร็วๆเนี่ยรับรองได้เลยระเบียบจัดซื้อจัดสร้างของสำนักนายกจะต้องโยนทิ้งไปได้ไม่เอา
วิธีพิเศษนะคะ
ต้องว่าการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ
อ่า
เพราะว่าโดยการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษก็คือการว่าจ้าง บริษัทห้างร้านเข้ามาทำโอ้ซึ่งก็ต้องรับรองได้ก็ต้องวิ่งเงินหัวทุนเพราะใครๆก็อยากได้งานทั้งนั้น
อ๋อ นี่ไม่ใช่ชาวบ้านทำแล้วทีเนี้ย
ไม่ใช่ต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะลักษณะอย่าง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณสุภเกต
นี้เพราะมันเงินค้างท่อมันเป็นเงินงบประมาณทั้งนั้นน่ะ
เด
อืม
ครับ
ี๋ยวถามก่อน ชาวนาเขาอยากได้อะไร อยากได้แค่เงินหรืออยากได้การจ้างทำงานหรือเขาอยากที่ดินทำมาหากิน
เดี๋ยวแต่ผมก็เลยจะกล่าวต่อไปนะไอ้อันที่สามอีก40,000
ค่ะ
ล้านเนี่ยนะ ให้เอาไปแจก ชาวนา นะฮะชาวนาถึง340,000
40,000 ล้าน
ครอบครัว
ค่ะ
นี่ตัวเลขคร่าวๆเนี่ย
3 ล้าน
ครับคือเขาตั้งเป้าเอาไว้มันมาก นะฮะ บอกว่า คนที่มีไม่เกิน15 ไร่
ค่ะ
จะต้องได้ไร่ละพัน
ค่ะ
เกินกว่านั้นจะเท่าไหร่ไม่รู้ ให้เต็มที่ 15,000ก็แล้วไป
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงในเมืองไทยนี่ฮะ ชาวนาเมืองไทยซึ่งไม่มีตัวเลขที่แท้จริงแต่ผมเชื่อว่า อาจจะกว่า 90% เป็นชาวนารับจ้างทำนาครับ
อืม
และถ้าที่เป็นเจ้าของนา บางรายมีไม่ถึง5 ไร่ฮะ สาเหตุที่มีไม่ถึง5 ไร่เพราะว่าเมื่อ40 ปี 50 ปีมาเนี่ย ชาวนารุ่นปู่รุ่นพ่อของพวกเนี้ย เขาไม่มีวิธีควบคุมการคุมกำเนิดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อออกลูกมามาก
อ่า แบ่ง
เมื่อ20 ปี 30 ปีมาแล้วนาเยอะๆก็เลยเหลือสักคนละ10 ไร่เต็มที่เหลือคนละ5 ไร่บ้างมัน
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
นะฮะอันนี้ นอก พูดอย่างนี้แม้กระทั่งเหลือ1 ไร่ก็สบายมาก เป็นคนเกเรกระตุงไม่ต้องไปไหนมาไหนก็ไปรับทรัพย์
ได้ 1,000 1,000อ่ะ
พันหนึ่งสบายๆแต่ว่าที่แปลกที่สุดก็คือผมสงสัยเหลือเกินว่าถ้าจะเอากันจริงๆถึงแม้ว่าจะบอกว่าจะแบ่งชาวนาเป็น4
ค่ะ
กลุ่มเนี่ย เงินที่จะได้เนี่ยจะไปตกอยู่แก่เจ้าของนาครับ
อ่า
พอดีเราก็หมดเวลาพอดี
คนให้เช่า
ครับ เพราะว่าเขาจะต้องให้บอกเอาหลักฐานนี่คุณมีนาเท่าไหร่ก็ชาวนาเช่าเขาทำที่ไหนมันจะมีหรอกเจ้าของนาเอาไป
อ่า
แต่ถ้ามีกฎเกณฑ์ว่าไม่ได้คนเช่านาก็จำได้ไอ้เจ้าของนาก็บอกว่าเฮ้ยกูไล่มึงออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ให้ทำ
เกิดขึ้นแล้วค่ะหลายจังหวัดทางภาคเหนือ
เกิดคือฮะ ไล่ออกไปไม่ให้ทำ
ค่ะ
กูจะเอาเอง
อืม
ถ้ารับทรัพย์อะไรเข้ามาทำมันเป็นอย่างนั้นนะ
นั่นแหละ ขอคนละครึ่งเองไม่ได้ขอเยอะ
ครับ ก็ มันเป็นถ้าอย่างนี้นะครับพระคุณเจ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปคิดให้รอบคอบเลยครับชาวนาที่จนๆเขาจะได้สักที
ค่ะ ค่ะนโยบายดีแหละแต่ว่าทำให้ได้นะคะแล้วก็ให้ถึงมือชาวนาสุดท้ายขอ2 นาทีค่ะคุณบุญกลมค่ะ
คือผมขอเสริมที่สุภเกียรติ
ค่ะ
จริงๆแล้วชาวนาเช่าเนี่ยนะครับเช่าที่นาชาวนาที่ไปเช่าที่นาส่วนใหญ่เป็น
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะ เท่าที่ผมประสบการณ์แล้วก็ไม่ว่าทั้งภาคเหนืออีสานนะอีสานโดยเฉพาะอีสานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชาวนาจะมีที่นาของตัวเอง
ค่ะแต่ทำได้ปีละครั้งเองนะปีค่ะ
นะครับ ครับใช่ทำนาปีละครั้งนะครับคือปัญหาสำคัญที่ผมอยากจะเสริมก็คือว่า วันนี้สมมติว่าโอเคแหละไอ้งบที่จะทุ่มไปให้เกิดการจ้างงานทาสีขุดลอกคูคลองอะไรทั้งหลายอ่ะทาสีอาคารโรงเรียนสถานที่ราชการหรืออบต.อะไรทั้งหลายเนี่ยผมถามนิดถึงว่า คนที่จะไปรับจ้างทำงานเนี่ยเป็นคนไทยในพื้นที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือในหมู่บ้านในชุมชนนั้นหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมประสบนะครับไม่ว่าจะผมไปจ้างคนปลูกอ้อยจ้างมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
คนที่มารับจ้างนะครับเป็นพี่น้องชาวลาว
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นอุดร ขอนแก่นหนองคายอะไรทั้งหลายคนในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่คนหนุ่มคนสาวนะครับทุกวันเนี่ยเขามาทำงานในโรงงาน
ค่ะ กรุงเทพ
ในกรุงเทพนะครับนี่คือสิ่งสำคัญแล้วบรรดาทั้งหลายงบไอโครงการทั้งหลายที่เข้าไปเนี่ยผมทำให้นึกถึง โครงการเงินขวัญวิยาซาว่าในสมัยคุณชวนหลีกภัย
ลอกผักตกนะ
เช็คช่วยชาติสมัยคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
นะครับแล้วโครงการเหล่านี้ก็มีปัญหาตลอด
อ่า
นะครับปัญหาเรื่องโกงกินปัญหาเรื่องเงินไม่ถึงชาวนาหรือไม่ถึง กลุ่มเป้าหมายบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในกรณีเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นห่วงนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้จะ
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันยังไงไม่ให้เกิดปัญหานะครับ
แต่ยังไงก็ตามรัฐมนตรีที่ดูแลอย่างหม่อมอุยก็บอกว่าเอานามันดีกว่าประชานิยมแล้วธกส.เขาก็เต็มใจมากกว่าโครงการจำนำข้าวด้วยนะคะก็ว่ากันไปละค่ะอันนี้แค่เป็นการเสนอความเห็นเพื่อนำสู่การป้องปรามเรื่องของการทุจริตแล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินแล้วก็ไม่ถึงมือของชาวนานะคะ ฟังแล้วก็เก็บไปคิดแต่อย่าเครียดเพราะนี่แหละคือประเทศไทยค่ะ <laughs> วันนี้หมดเวลาของรายการหยิบข่าวมาคุยแล้วนะคะเราทั้ง4คนค่ะคุณบุญกลมดงบังสถานนะคะคุณสุภเกียรติธารณกุลและคุณศรีอินทปันตีรวมถึงดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ